เป็นภาพที่ได้รับการแชร์โดยสมาชิก Facebook Vitisak Payalaw ทำให้หลายคนแปลกใจว่าเจ้าหมาตัวเล็กว่ายมาติดแท่นขุดเจาะกลางอ่าวไทยได้อย่างไร เจ้าหน้าที่ประจำแท่นได้ช่วยชีวิตมันเอาไว้ค่ะ พร้อมกับถ่ายภาพและบรรยายไว้อย่างน่าสนใจ พร้อมกับอัปเดตไว้ว่า หลังจากช่วยเหลือก็ได้ดูแลสุขภาพร่างกาย พามาตากแดดเล่นเป็นที่เรียบร้อย โพสต์ระบุว่า สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามติดชีวิตน้องบุญรอด หมาลอยคอกลางทะเลอ่าวไทย แฮชแท็ก บุญรอดหมาอ่าวไทย วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราพบน้องพยายามว่ายเข้ามาเกาะที่ขาแท่น แท่นของเราห่างจากฝั่งประมาณ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร เนื่องจากสภาพคลื่นลมในทะเลตอนบ่ายค่อนข้างนิ่ง ทำให้เราเห็นหัวน้อง และแรงกระเพื่อมของน้ำที่กำลังว่ายเข้ามาเกาะพอดี ยังกังวลว่าถ้าคลื่นลมแรงกว่านี้คงไม่เห็นน้อง หลังจากน้องมาเกาะตรงขาแท่นแล้วก็ไม่ได้ส่งเสียงร้องหรือเห่าเลย เร่งหาวิธีช่วยเหลือ ท้ายที่สุดตัดสินใจต้องใช้เชือกคล้องคอน้องแล้วดึงขึ้นมา แข่งกับเวลาที่คลื่นซัดมากระทบตัวน้อง น้องถูกดึงขึ้นมาสภาพอิดโรย ตอนนี้กำลังดูแลและประคับประคองอาการให้แข็งแรงขึ้น ก่อนส่งกลับฝั่งครับ คาดว่าน้องจะพลัดตกจากเรือประมง หรือไม่ก็หนีตายมาจากการถูกทำร้ายบนเรือ เลยกระโดดลงน้ำหนีตายมา เดี๋ยวจะมาอัปเดตภารกิจส่งน้องกลับฝั่งอีกทีนะครับนี่คือปฏิบัติการที่ทำให้หลายคนมีความสุข และร่วมอนุโมทนาบุญกับน้ำใจในครั้งนี้ด้วย เป็นข่าวดีในช่วงสงกรานต์อีกข่าวเลยค่ะ